โอเคครับทุกคนครับ เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นครับ EP 5 ตายครับ <laughs> คือไม่มีใครไม่ตายนะครับ ช่วงแรกต้องตายครับ แต่ผมเล่นมานานแล้วทำไมตายก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวตายครับ ตายก็เริ่มใหม่ครับ แต่ว่าของไม่ตกนะ นี่ครับ มันมีไอ้เขียวๆเนี่ยฮะ เราต้องวิ่งไปอย่าเหยียบนะ ถ้าเราเหยียบเนี่ย มันจะพ่นนั้นออกมา ผมไปหาความรู้มาแล้ว ที่ผมโดนนะตอนแรกนะ ต้องรออย่างนี้ครับ มันไม่ใช่กับดักที่เราแบบหลบไม่ได้นะ มาอย่างนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้ไอ้เจ้าตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลบยังไง มา ได้อยู่นะครับ มา ขอแก้ตัวครับผม ต้องขออนุญาตแก้ตัว เขาบอกว่าต้องวิ่งมาอย่างนี้ครับ และถ้าโดนในเลือดลด 60 ครับ ต้องวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมากดยิงครับ กด อุ้ย โอ้โห ตายอีกรอบครับผม